สวัสดีครับ ในที่สุดก็ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วครับ เพราะตอนนี้ Apple ปล่อยอัปเดต iOS สิบห้าจุดห้า เวอร์ชัน RC Release Candidate หรือ Beta สุดท้ายมาให้อัปเดตกันแล้วครับ ก่อนที่ iOS สิบห้าจุดห้า ตัวเต็มจะตามมาเร็วๆนี้ และเดือนหน้ามาต่อกันด้วย iOS สิบหก Beta แรกที่น่าจะได้ลองได้ใช้ได้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตเป็น Beta สุดท้ายนี้มีอะไรใหม่ มีอะไรต่างจากเดิมบ้าง แก้ไขปัญหาอะไรมากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดห้า เวอร์ชัน RC ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดห้า Beta ก่อนหน้า ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะชวนให้อัปเดตต่อหรือรอดี เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดห้า RC บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้น จากที่ลดลงในเบต้าก่อนหน้า โดย Single Core เพิ่มขึ้นนิดๆ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นพอสมควร จากที่ลดลงพอสมควรในเบต้าก่อนหน้าเช่นกันครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเล็กน้อย เป็นการลดลงต่อเนื่อง จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะดีขึ้นกว่าเบต้าที่ผ่านมาหรือไม่ เราไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบห้าจุดห้า เวอร์ชัน RC ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นซะแล้วครับ โดยใช้ไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สี่ Beta สาม iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง และ iOS สิบห้าจุดสี่ ตัวเต็มใช้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเเก้าเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS สิบห้าจุดห้า RC บน iPhone X ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี แต่แบตเตอรี่สูบเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ รอดูผลการทดสอบตัวเต็มอีกที ค่อยตัดสินใจว่าจะอัปเดตดีหรือไม่จะดีกว่าครับ มาเมื่อไหร่ติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ